สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะได้นำ สิบสอง สถานที่ชื่อแปลกในเมืองไทย ที่ใครเห็นเป็นต้องฮามาเล่าให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ อันดับที่หนึ่ง อำเภอสร้างคอม จังหวัดอุดรธานี ใครไปใครมาอาจคิดว่าอำเภอนี้มีแต่ช่างคอมพิวเตอร์ แต่เปล่าเลย สร้างคอมเป็นชื่อที่เพี้ยนมาจากบ้านสางคอม สางหมายถึงบ่อน้ำ ส่วนคอมคือชื่อต้นไม้ชนิดหนึ่ง เมื่อตอนสร้างหมู่บ้านประมาณปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด มีการขุดบ่อน้ำ และต้นคอมก็ขึ้นอยู่ริมน้ำ ชาวบ้านจึงเรียกกันว่าบ้านสางคอม ต่อมาจึงเพี้ยนไปเป็นบ้านสร้างคอม และกลายมาเป็นอำเภอในที่สุด สอง โรงเรียนบ้านหนองขาหยั่ง จังหวัดนครปฐม โรงเรียนชื่อสุดฮาแห่งนี้ไม่ได้ฮาแค่เดียวๆ แต่ยังมีโรงเรียนชื่อเดียวกันอีกแห่งหนึ่งอยู่ที่อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทราอีกด้วย ยังไงก็ขำๆนะครับ ไม่ได้มีเจตนาล้อเลียนแต่อย่างใด สาม ผาหำหด จังหวัดชัยภูมิ ชื่อนี้ไม่ได้เพี้ยนแต่อย่างใด เพราะมันถูกตั้งจากความหวาดเสียวของหน้าผา ที่ถึงขั้นหดกันเลยทีเดียว ผาหำหดตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติไทรทอง ที่ขึ้นเลื่องชื่อด้วยทุ่งดอกกระเจียวนั่นเอง ใครยังไม่เคยไปก็ไปพิสูจน์กันได้ จะได้รู้ว่าหดจริงหรือเปล่า สี่ บ้านปี้ จังหวัดเชียงราย แค่ชื่อก็ล่อแหลมแล้ว ไม่รู้ใครมาตั้งได้ แต่แท้จริงแล้วอาจเป็นสำเนียงภาษาเหนือที่แปลว่าพี่ แต่ก็ทำให้ผู้ที่สัญจรไปมาอดอมยิ้มไม่ได้ นอกจากนี้ยังมีชุมชนบ้านปี้ในจังหวัดพะเยาอีกด้วย ห้า บ้านโดนเอา จังหวัดศรีสะเกษ ชื่อนี้แทบจะเอ่ยไม่ได้ มันช่างสัปดนเสียจริง แต่จริงๆแล้วเรื่องมันมีอยู่ว่า ยายอาวกับตาเข็ม สองสามีภรรยาชาวเขมร ได้อพยพมาตั้งถิ่นฐานตามถ้ำบริเวณพลานจำปาและพลานโดนเตีย จากนั้นตาเข็มยายอาวก็ได้พาพวกของตนมาตั้งหมู่บ้าน เรียกว่าบ้านโดนอาว และเพี้ยนเป็นบ้านโดนเอาในปัจจุบัน หก ถนนเลียบนที จังหวัดสมุทรสงคราม สถานที่แห่งนี้ถือเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของตลาดน้ำอัมพวา ด้วยตัวอักษรที่สามารถอ่านได้สองแบบ ทำเอาหลายคนอดขำในความทะลึ่งของมันไม่ได้ อย่าเผลออ่านผิดกันนะครับ ต้องอ่านว่าเลียบนทีนะครับ เจ็ด บ้านท่าจะแห้ว จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ไม่รู้จะเข้าไปหมู่บ้านนี้ดีไหม เข้าไปแล้วมีแห้วกินหรือว่าจะไม่สมหวังอะไรอีกเลย ฮ่าฮ่าฮ่า แปด ซอยแพร่พัน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซอยที่อยู่ในอำเภอหัวหิน ชื่อไปพ้องเสียงกับคำว่าพัน เวลาอ่านผ่านๆ คงอาจนึกว่าซอยนี้มีโรคระบาด หรือไม่ก็มีซอมบี้แน่เลย ไม่เอาละไปดีกว่า เก้า บ้านน้ำออกรู จังหวัดตาก ชื่อนี้จะเอาฮาไปไหน แถมยังทะลึ่งอีก แต่อาจตั้งขึ้นตามลักษณะภูมิประเทศที่เป็นทางน้ำไหลก็เป็นได้ เพราะจังหวัดตากเต็มไปด้วยเทือกเขา หน้าผา และน้ำตก แต่ยังไงก็สร้างรอยยิ้มให้กับผู้ที่ผ่านไปมาอยู่ดี สิบ แก่งคับพวง จังหวัดนครปฐม สงสัยแก่งนี้จะมีแต่ผู้ชาย ก็คับพวงซะขนาดนั้น ตั้งมาได้จะบ้าตาย <laughs> หมายถึงพวงผลไม้น่ะ สิบเอ็ด บ้านดงบัง จังหวัดปราจีนบุรี หมู่บ้านนี้เป็นของวงบอยแบนด์เกาหลีชื่อก้อง นามว่าดงบังชินกินั่นเอง เฮ้ย ไม่ใช่ แต่แท้จริงแล้วเดิมทีบ้านดงบังเป็นผืนป่าใหญ่ อาชีพในยามนั้นประชาชนส่วนใหญ่เน้นในการทำนา ต่อมาได้เปลี่ยนอาชีพมาเป็นชาวสวนไม้ดอกไม้ประดับ จากนั้นได้มีการจัดตั้งกลุ่มเกษตรกรจนชุมชนเริ่มเข้มแข็ง บ้านดงบังจึงได้รับการคัดเลือกเป็นหมู่บ้านโอท็อปต้นแบบ พร้อมกับพัฒนาเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวโอท็อปของจังหวัดปราจีนบุรีอีกด้วย ธรรมดาซะที่ไหนล่ะ สิบสอง ตำบลทอแท้ จังหวัดพิษณุโลก อะไรมันจะรันทดขนาดนั้น อยากรู้จักคนตั้งชื่อจริงๆ หรือเพราะว่ากว่าจะสร้างตำบลนี้ได้ คงจะลำบากน่าดู <laughs> ขำๆนะครับ ไม่ได้มีเจตนาล้อเลียนแต่อย่างใดนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ โดยมีที่มาจากรายการบางอ้อ และเรียบเรียงโดย Travel M Thai ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย